สวัสดีค่ะใน EP ที่ 3 นะคะ เรายังอยู่ใน ปราสาทภูมิโปนอยู่เลยว่าปราสาทภูมิโปนตั้งอยู่ที่ตำบล ดมนะคะ บ้านดมนะคะตำบลดม อำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตัวองค์ปราสาทนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 12 13 และถือว่าเป็นปราสาทแห่งเดียวในพื้นที่ของประเทศไทยที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง ใน EP ที่ 3 นี้นะคะ เราได้อะไรจากปราสาทภูมิโปนบ้าง 1. เราได้รับรู้ประวัติศาสตร์ จาก องค์ปราสาทว่าปราสาทนี้สร้างขึ้นเมื่อใด มีอายุเท่าใด มีความสำคัญอย่างไร และเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย และตำนาน พื้นถิ่น นะคะที่เรียกว่าเนียงเดาะทมนางนมใหญ่นั้นนะคะ ตำนานเหล่านี้นะคะมีประโยชน์อย่างไรและนำมาสรรสร้างอะไรในปัจจุบัน ใน EP ที่ 3 นะคะ อาจารย์จะกล่าวว่าทั้งสองอย่างนี้สามารถมาสร้างเป็นคุณค่า ทางวัฒนธรรม ผ่านการแสดงแสงสีเสียงทำให้ผู้คนได้รับรู้ว่าที่นี่มีประวัติศาสตร์มาอย่างไร มีความเชื่ออย่างไร และมีตำนานพื้นถิ่นอย่างไร โดยผ่านการแสดงแสงสีเสียงที่มีการรู้กันดีว่า พระนางนมใหญ่หรือเนียงเดาะทมนั่นเอง เนียงเดาะทมนี้เป็นภาษาเขมร ท้องถิ่นอีสานเป็นภาษาเขมรแบบสุรินทร์นะคะ แปลว่านางนมใหญ่หรือนางที่มีทรวงอกที่ใหญ่นั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีการแสดง แสงสีเสียงนะคะที่ถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนะคะของทุกๆปี และมีการบวงสรวงและทั้งนี้ยังมีประเพณีนะคะเรียกว่าพิธีนีบุญเปรียแคบุญอมบอกบุญเปรียแคที่เป็นภาษาเขมรนะเขาเรียกว่า เป็น พิธีบูชาพระจันทร์มีการเสี่ยงทายนะคะโดยผู้ประกอบพิธีนะคะก็คือคุณครูแม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมและเป็นผู้ดำเนิน พิธีกรรมนี้ซึ่งอาจารย์ยโสธราก็ได้มีโอกาสได้มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนั้นก็ทำให้เราได้ทราบว่าในพื้นที่แถบนี้เองกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นในอำเภอสังขะแล้วจัดว่าเป็นปราสาทหนึ่งที่มีชื่อเสียง มากที่สุดในประเทศไทยหรือของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยจะรู้จักว่าปราสาทภูมิโปนตำนานเนียงเดาะทมมีการแสดงแสงสีเสียง และเป็นปราสาทที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย นั่นเองด้วยตรงนี้เองจึงถือว่าเป็นการตลาดนะคะเชิงการดึงดูดเพื่อให้คนต้องการนะคะแล้วก็อยากจะเข้ามาเรียกว่ามาร่วมกันศึกษามาร่วมกัน เข้ามาท่องเที่ยวหรือมาร่วมกัน ในการที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะพื้นที่เนี่ยจึงได้นำเสนอเป็นงานประเพณีนะคะเป็นการนำเสนองานประเพณีผ่านประจำปี ซึ่งถูกจัดขึ้นนะคะในช่วงเดือน เมษายนของทุกปี และก็ยังมีกิจกรรมของชุมชนนะคะที่มีการแห่ผกาด้วย มีการ บูชาก่อนที่จะลง การเก็บเกี่ยวหรือมีการลงไถนานะคะหว่านไถตั้งแต่โบราณในการขอความอุดมสมบูรณ์ ขอให้เกิดน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้เกิดความงอกงามในพืชพันธุ์ธัญญาหารนั่นเองนะคะ ดังนั้นปราสาทภูมิโปนเนี่ยถือว่าเป็นเทวสถานนะคะที่ ชุมชนให้ความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก แล้วก็เกิดงานประเพณีนะคะผูกเรื่องตำนานท้องถิ่นเนียงเดาะทม จากอดีตสู่ปัจจุบันและมีการแสดงแสงสีเสียงที่มีชื่อเสียง โดยมีดารานักแสดงหลาย ๆ ช่องที่มาร่วมแสดงในทุก ๆ ปี และก็องค์การบริหารส่วนตำบล และก็อบจ และก็จังหวัดก็ได้ร่วมกัน ในการ ให้งบประมาณนะคะในการจัดให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการแสดงแสงสีเสียง และก็เป็นเวทีนะคะและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ดังนั้นตรงนี้เองจึงกลายเป็น ความสำคัญของประเทศและก็เป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยอยากจะเดินทางมา รับรู้นะคะรับชม อยากจะมาสัมผัสกลิ่นอายความงดงามที่ได้จากปราสาทภูมิโปนนั่นเอง สาระดีๆ จากอาจารย์ ดรยโสธรา สิริภาประภากร กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ